บ้า เฮ้ยหล่อนแก้เชือกได้ไงรีบไปจับตัวมาเดี๋ยวนี้ ตายซะเถอะผู้หญิงอัปรี ฉันว่าคนที่ต้องตายคือแกมากกว่า อ๋อ ยังจะกล้าสู้พ่อแม่ไม่สั่งสอนจริงๆนะไอ้นี่นี่ อ้า ใหญ่ครับตำรวจมาน่ะ น้องรองเราหนีก่อน น้องสามเร็วเข้าจัดการนางผู้หญิงเอาปีนี้เสร็จแล้วก็รีบหนีไปใหญ่ไปก่อนเลย ผมจะรีบตามไป ไม่อนุญาตให้ไป เดี๋ยวตัวเองให้รอดก่อนเถอะ พี่สะพ้ายผมมาช่วยพี่แล้ว เฮ้ยกล้ารังแกพี่สะพ้ายฉันไปตายซะ อ้า อ้า แม่งเอ้ยถ้าพูดออกไปจะต้องถูกหัวเราะเยาะไปทั้งปีแน่ ไอเด็กตูดมึก ที่มือยังเติบใหญ่ไม่เต็มที่กล้าลอกเลียนแบบฮีโร่งั้นเหรอ ปึ้ง ใครให้แกแตะต้องเด็กบ้านฉัน เออพี่สะใภ้โคตรเท่เลยอ่ะ ต่อไป ฉันอย่าทำให้พี่สะใภ้โกรธอาจจะปลอดภัยที่สุด จริงดิ นายอย่าขยับ ฉันจะโทรตามรถพยาบาลให้ เออผมไม่เป็นไรครับพี่สะใภ้ พี่สะใภ้รีบไปตามจับตัวไอ้หมอนั่นก่อนเถอะ เมื่อกี้ผมโทรเรียกพรรคพวกผมมาแล้วด้วย เดี๋ยวพวกเขามาช่วยผมแล้วล่ะ โอเค เด็กตระกูลหัวฉลาดเหลือกแหลมไม่แพ้กันเลยจริงๆ บอสซุน จะไปแล้วเหรอ อ้าว วันนี้ฉันนายซุนคนนี้มีตาหามีแววไม่ ถึงได้ทำให้เธอขุ่นเคืองใจ ตอนนี้ร้านของฉันถูกพังยับเยิน ถือว่าเสมอกันแล้วนี่หรือเธอจะต้องถึงขั้นฆ่าใครให้ตายเลยหรือไง สิ่งที่แกทำทำให้หลายครอบครัวต้องพังทลาย ผู้หญิงกี่คนที่ตกลงไปในเหว วันนี้ผู้ใต้บังคับบัญชาของแกยังทำร้ายน้องชายของฉันด้วย บอสซุน แกก็ควรชดใช้สิ่งที่แกทำด้วยเหมือนกัน ชดใช้งั้นเหรอ เธอดูนี่สิ คืออะไร นี่มันต่างหูของ ให้ทัง แกทำอะไรให้ทัง ถ้าแค่สั่งสอนหล่อนให้พอหอมปากหอมคอ ฮ่าฮ่าฮ่าหลวนหานสิงถ้าไม่ใช่เพราะเธอแต่งงานกับหัวฉัน ฉันก็จะให้เธอมาอยู่ในห้อง VIP ของฉันเหมือนกัน ฮ่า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 
ดื้อรั้นหัวแข็ง แข็งข้อ
หลวนหานสิงวันนี้ เธอต้องตายอยู่ตรงนี้นี่แหละ
ฉันไม่ยอมตาย เพราะว่าคนที่สมควรตายคือแก โอ๊ย เจ็บมากเลย ไม่รู้ว่าตอนนี้คุณชายหัวกำลังทำอะไรอยู่นะ
หานซิง
ทำไมฉันเห็นคุณสามี นี่ฉันคิดถึงเขามากเกินไปงั้นเหรอ?